ค่ะท่านผู้ชม ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้านะคะ น้ำที่ นาของป้าแมงทำให้ คันนานะคะ คันคูนาขาดนะคะ แล้วก็น้ำล้นสระ แล้วก็ไม่ได้ให้อาหารปลาหลายวัน วันนี้ป้าแมงว่าจะลงไปเช็คดูว่า ปลามันยังอยู่หรือเปล่านะคะ จะเอาอาหารไปให้ปลาค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ ว่าปลาจะยังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าน้ำล้น น้ำล้นสระค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะใหม่ของป้าแมงนะคะ
ดูน้ำสระ
ดูสิ น้ำปริ่มตลิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสระเก่ากันนะคะ สระใหญ่ที่มีปลานะคะ ลูกชายบอกว่าน้ำมันล้นสระ เราไป <laughs> ดูกันว่า ปลามันยังอยู่หรือเปล่า ไม่ได้ให้อาหารหลายวันนะคะท่านผู้ชม ไม่รู้มัน <laughs> น้ำล้นสระ ไม่รู้ปลาจะยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอ้ โห น่าจะเป็นปลาบึก ยังอยู่ยังอยู่ เอาไปลุ้นกันค่ะ ไปลุ้นปลาจระเม็ดกับปลานิล ไปลุ้นกัน ที่แน่ๆขึ้นมาเมื่อกี้นี่ปลาบึกแน่ๆ เดี๋ยวเราไปดูตรงน้ำล้นสระกัน ดูตรงโน้นนะคะ ตรงโน้น ตรงที่มีหญ้าป่าหญ้า น้ำมันล้นตลิ่ง น้ำล้นสระ เพราะว่าตรงพื้นที่ตรงนี้มันจะติดคลองนะคะ ขอบสระตรงนี้ ปลามันออกได้อยู่แล้ว ตรงนี้น้ำล้นนะคะ อันนี้คัน ดูสิ ดูน้ำ ลงไปที่คลอง ดูน้ำตรงนี้ ตอนกลางคืนนะ ปลาขึ้นอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าตอนนี้น้ำมันปลายังขึ้นอยู่นะคะ ยังไม่ยังไม่ถึงหน้า ปลาลงนะคะ เราไปดูตรงน้ำ น้ำสระที่มันล้น ลูกชายบอก ไปดูว่าปลามันออกได้ไหม โอ้ น้ำลดแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่ เห็นไหม น้ำมันล้นตรงนี้ น้ำลดแล้ว น้ำลดแล้ว ดูมีรอยลูกชาย มาเดินดูป่า น้ำลดแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเอาอาหารให้ปลากันนะคะ ว่ายังจะยังมีเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่า ตามอนไป ไปเอาอาหารให้ปลากันมาแล้วมา มาฮบฮบฮบมามา ไปเอาอาหารให้ปลากันเร็ว โบโบกินอาหารปลา โบโบแอบกินอาหารปลา พอแล้ว พอ เดี๋ยวแม่เอาให้ปลาก่อน ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าปลา อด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  โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ดิ ยังอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม เห็นแล้วปลาจระเม็ดขึ้นแล้ว ว้าว คิดว่าไปกับน้ำซะแล้ว ฝนตกหนักน้ำรั่วน้ำล้นตลิ่ง ดูฝั่งโน้น ดู <laughs> คิดว่าไปซะแล้ว คิดว่าไปหมดไปแล้วน้ำ น้ำท่วม น้ำล้นสระ อยู่ดี <laughs> โบโบพอแล้ว ดูชอบกินอาหารปลา โบโบ พอพอลูกพอ เดี๋ยวแม่ให้ตรงนี้อ่ะ ไป ยังอยู่ดี ไม่เห็นปลาบึกมาอีกแล้ว ปลาบึกมีห้าตัวค่ะท่านผู้ชม ปกติมีหก เขาตายไปหนึ่งเหลือ เหลือห้า แต่ไม่รู้จะหลุดออกไปหรือเปล่า ว้าว ดีใจ <laughs> น้ำล้นตลิ่งแต่ปลาไม่หาย โอเคค่ะ สรุปว่าปลายังอยู่นะคะท่านผู้ชม ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เหมือนฝนฟ้าจะมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมดูสิ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ